สาวข้างกายจินโดนไล่ออกงานคลินิก ล่าสุดไปเที่ยวสามี หนิง ตกใจมาถ่ายรูปคู่ด้วย เลิกเครียดเมื่อวานยังไปลันลาสามีนางร้าย สาวข้างกายจินโดนไล่ออกจากงานคลินิกแล้ว หนิง ตกใจมาถ่ายรูปคู่ด้วย ยังคงเป็นที่ติดตามของแฟนๆ กับความคืบหน้าเรื่องราวชีวิตครอบครัวของผู้จัดละคร อดีตนางร้ายคนดัง หนิง ปณิตา ที่กำลังเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่อีกครั้งหลังออกมาเปิดใจเตรียมเรื่องการหย่า จิน จรินทสามี แต่ยังรอสามีกลับมาเคลียร์เรื่องข้อตกลงในการรับผิดชอบดูแลลูกสาวขณะที่เรื่องราวของสาวที่ถูกชี้เป้าเป็นมือที่สามหนิง และจิน ก่อนหน้านี้มีภาพร่วมเฟรมกับเป๊ก สัญชัย และธัญญา ธัญญาเรศ นั้น ล่าสุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีกร ข่าวบอไม้หันอากาศ นอเทิงช่องแปดให้ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าวว่า สาวคนดังกล่าวเคยทำงานที่คลินิกความงามของ เป๊ก และธัญญา แต่โดนไล่ออกไปแล้ว ตอนนี้ไปเป็นเซลล์ขายรถที่พี่กว่าคือไม่ได้ถ่ายรูปคู่แค่ พี่เป๊ก กับพี่ธัญญาแต่แม่หนิงก็เคยมอีภาพร่วมเฟรมรูปคู่มาแล้วถ้าแม่หนิงยังตกใจฉันไปถ่ายรูปคู่ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้เลยพอเห็นภาพนี้งงมากอาจจะเป็นภาพสมัยก่อนอาจจะมาขอถ่ายรูปกับดาราแม่เลยไม่ได้จำว่าเป็นใครแต่ตอนนี้แม่น่าจะจำได้ขึ้นใจโดยตอนนี้หลังจากแม่หนิงฟ้องศาลไปเรื่องบุคคลที่สามสาวคนนี้ก็เครียดให้เพื่อนโทรมาหาแม่ว่าตอนนี้เป็นข่าวแล้วแต่พอแม่หนิงบอกจะหย่า ผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ชีวิตล้านลาเมื่อวานยังไปเที่ยวกันอยู่เลยไปกับผัวแม่อยู่แล้วจริงๆไปควรไปไหนกันอีกเพราะยิ่งไปตอนนี้ชาวเน็ตจะเก็บหลักฐานมาให้แม่ได้อีก